สวัสดีค่ะ ในการทำละครหนึ่งเรื่องนะคะ ผู้ที่ได้รับบทเด่นมากที่สุดนั่นคือพระเอกและนางเอก แต่ผู้ที่ได้รับบทหนักมากที่สุดนั้นคือผู้กำกับค่ะ เพราะว่าผู้กำกับนะคะไม่เพียงต้องดึงความสามารถของนักแสดงมาให้ได้เยอะที่สุด ยังต้องดึงความสามารถนะคะของทีม production นะคะมาให้เยอะที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อที่คุณผู้ชมนะคะจะได้รับชมละครที่มีคุณภาพค่ะ และผู้เข้าชิงนะคะในสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมได้แก่
ชัดชัยสุรสิทธิ์จากเรือนเสน่หา
กูอุตส่าห์ยกมึงขึ้นมาเป็นเมีย มึงยังไม่รักดี
ใจคนเป็นแม่อย่างอีชมมันนะ มันจะต้องแตกสลายยิ่งกว่าคนตายทั้งเป็น
โปรดฆ่าอีฉันเถอะเจ้าค่ะ อีฉันจะได้ตายด้วยฝีมือของคุณพี่
นี่คือรักแท้ หรือเสน่หา
ธงชัยประสงค์สันติและสยามนุ่มเศรษฐีจากเรือนกาหลง
ไม่มีใครหนีพ้นความตายได้หรอก
มันคิดฆ่ากาหลง มันต้องตาย
พี่ไม้อย่านะถ้าพี่ฆ่าพี่โชดพี่ก็ต้องโทษตกตายไปตามกันแล้วกาหลงจะอยู่กับใคร
แต่ถ้าหากโยมตกอยู่ใต้อำนาจความโกรธอาฆาตแค้นเมื่อนั้นมันจะทำลายดวงจิตของโยม
พงษ์พัฒน์วชิระบรรจงจากทองเนื้อเก้า
มันเป็นแม่ภาษาอะไรวะ มันถึงจะดึงลูกลงนรกไปกับมันด้วย
อยากได้วันนั้นใช่ไหมมึงอยากได้ใช่ไหม คอยดูนะกูจะทรมานมันให้พวกมึงเนี่ยอกแตกตายให้หมดเลยไปอันนี้
แต่แม่ปวดท้องไม่สบายอยู่นะครับยาย
ช่างมันอะไรเดี๋ยวมันก็หายเองเองต้องนึกถึงวันข้างหน้าของเองบ้างสิเดี๋ยวหนากับแม่กับยายก็ดูแลแม่เองแหละ
สรัญยูวงกระจ่างจากสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย
คุณป่าตื่นขึ้นมาสิคะ น้องแพรสัญญานะ ว่าน้องแพรจะเป็นผู้ช่วยที่ดีของคุณป๋า
ความฝันเนี่ย เป็นสิ่งที่ใครจะมาดูถูกกันไม่ได้หรอกนะครับ
ทหารเอกของฉัน เธอจะให้เกียรติเต้นรำบนดวงจันทร์กับองค์หญิงของเธอสักเพลงได้ไหม
ดวงดาวที่สวยต้องอยู่ข้างบนฟ้า คงไม่ลอยลงมา
สันสีแก้วหล่อจากคู่กรรม
ฉันเกลียดคุณ
วันไหนที่ผมขาดใจตายไปต่อหน้าคุณ คงเป็นวันที่คุณมีความสุขที่สุดสินะ
สมาลีเขาอยู่ที่ไหน สมาลี
ค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราช รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมได้แก่ คุณพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงค่ะ จากละครเรื่องทองเนื้อเก้าออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะ
ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้รับรางวัลนะครับ ขอขอบคุณ ความสุขที่มอบคืนให้กับพวกเราทุกคน หวังว่าคงไม่ใช่ความสุขแค่ชั่วคราว ขอให้เป็นความสุขตลอดไปนะครับ ขออนุญาตชูสามนิ้วอย่างนี้ครับ ขอบคุณครับ